สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แม่ผึ้งพามาที่โลตัสค่ะ แม่ผึ้งจะมาซื้อของขวัญพิเศษวันปีใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรพิเศษพิเศษมั่งมาดูกันซุ้มแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกขนมของฝากค่ะ อันนี้จะเป็นอะไรคะบราวนี่เฮาส์ค่ะนะคะ ก็จะเป็นขนมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไร Jack and Jill นะคะ อันนี้เด็กๆอาจจะชอบนะคะ แต่ยังไม่ถูกใจแม่ผึ้งไปกันต่อเลยค่ะ พอเดินมาซุ้มที่2นะคะ ตามมาเลย ว้าว จัดว่าเด็ดตอนเดี๋ยวนี้นะคะคุกกี้อิมพีเรียลเนี่ย เขาจัดเป็นแบบนี่มี gift set ด้วยมีตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาทหารด้วยนะคะ เป็นคุกกี้อิมพีเรียลนะ ไม่แพงนะคะ เซตละ 399 บาทนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น Imperial เหมือนกันแต่ว่าเป็น Imperial Selection นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น จูลี่นะคะ จูลี่บิสคัสนะคะ อันนี้แม่เพิ่งซื้อไปกินแล้วอร่อยใช้ได้ <laughs> อันนี้เป็นแบบรูปแบบเป็นแบบถังนะคะ อันนี้ก็ไม่แพงนะ อันนี้ก็เป็นอะไรคะ
S&P
อ๋อ อันนี้เป็นของคุกกี้เนยนะคะของ S&P อันนี้ไม่แพงนะคะ ชิ้นละ 269 บาท วันนี้นะคะแม่ผึ้งนอกจากจะชวนมาดูของแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะอัปเดตราคาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าใครที่กำลังมองหาที่จะซื้อของขวัญของฝากปีใหม่นะ จะได้รู้ราคาแล้วก็จะได้รู้ว่าควรจะซื้ออะไรนะคะ อันนี้นะคะเป็นคุกกี้ S&P 269 บาท ส่วนเมื่อกี้นะคะ แม่ผึ้งบอกไปยังคุกกี้ Imperial มีตุ๊กตาด้วยนะคะ399 นะคะ มีคุกกี้1กล่องนะคะ แล้วก็มีตุ๊กตาของแถม 399 นะคะมาตรงนี้เลย ส่วนนี้ก็เป็นกระเช้าค่ะทุกคน กระเช้านะคะ จากปกติ 2,299 บาท ตอนนี้เขาลดนะคะ เหลือ 1,899 บาทนะคะ ในนี้ก็จะมีพวกของกินนะคะ หลายอย่าง มีช็อกโกแลตด้วยนะคะ Ferrero Rocher นะคะ มีอันนี้เรียกน้ำผลไม้เหรอคะ
ใช่น้ำผลไม้
น้ำผลไม้มีพวก
โกโก้
โกโก้มีบิสกิต มีแยมสตรอเบอรี่อะไรเนี่ย เซตนี้นะคะ 1,899 บาท อันนี้จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้นะคะ อันนี้จะชิ้นละ 2,299 บาทนะคะ จะประมาณราคานี้หมด ประมาณราคานี้นะคะ อันนี้จะเป็นกระเช้าเหมาะสำหรับเป็นของขวัญของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มาด้านนี้เลยค่ะ มาแม่ผึ้งเข็นให้ อู้ อันนี้ก็เหมือนกับว่าพลาดไม่ได้นะคะ แบรนด์ค่ะแบรนด์ซุปไก่สกัดนะคะแล้วก็ รังนกสก๊อตนะคะแบรนด์ซุปไก่สกัดชุดนี้นะคะอยู่ที่ชิ้นละ890 บาทค่ะทุกคนนะคะส่วนอันนี้นะคะ เดี๋ยวนะกี่บาทเอ่ยจะเป็นรังนกนะคะเดี๋ยวแม่ผึ้งดูราคาก่อนนะ ไม่มีราคาบอก แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเช็คราคาให้ แป๊บนึงนะ มาทางนี้เลยค่ะได้ราคาแล้ว อันนี้จะเป็นรังนกสก๊อตนะคะชิ้นละ806 บาทค่ะ806 บาทนะคะ อันนี้สก๊อตนะส่วนจะเป็นข้าเป็นของแบรนด์นะคะก็799ค่ะ มีเป็นแบบกล่องด้วยนะ ถ้าเป็นแบบ gift set เป็นแบบกล่องนะคะรังนกผสมแบรนด์629 บาทค่ะ เพื่อนๆเปรียบเทียบกันได้เลยนะคะชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะชอบแบบไหนก็มาซื้อกันได้495ค่ะ โอเควู้ด้านนี้น่ารักมากเลยค่ะทุกคนจะเป็นพวกช็อกโกแลตต่างๆนะคะเดี๋ยวแม่ผึ้งดูให้นะ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ลินดอลนะคะ ซื้อ2ฟรี1นะคะซื้อ2ฟรี1นะ385 บาทซื้อ2ฟรี1โอเคมาด้านนี้ต่อเลยค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย นี่อะไรเนี่ย ทาบิ อาราเกะ ทาบิอาราเกะนะคะขนมอบกรอบ3รสนะคะชิ้นละ99 บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้น่ารักมากเลยนะคะช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ค่ะ ช็อกโกแลตเฮอร์ชี่อยู่ที่เดี๋ยวนะแม่ผึ้งดูราคาก่อน ชิ้นละ228 บาทนะคะ ซื้อ2ซื้อ2 200 200เท่านั้นนะแป๊บนึงอีกที228ซื้อ2ฟรีอีกหนึ่ง เอาไปเลยไหมซื้อไปเลยไหมหรือว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อไปรีวิวอ่ะงั้นเดี๋ยวแม่ผึ้งจะรีวิว มากันที่นี้เลยค่ะนะคะอันนี้นะคะ Ferrero Rocher นะคะอันนี้ยืนหนึ่งตลอดกาลนะคะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่ โดยเฉพาะวาเลนไทน์ใช่ไหมคะโปรโมชั่นก็คือซื้อ2ฟรี1นะคะปกตินะคะชิ้นละ530 บาทซื้อ2ฟรี1ไปเลยค่ะทุกคนกินกันให้ฟันผุไปเลย <laughs> มาด้านนี้เลยค่ะอันนี้รถเราปะเอาไปด้วย อุ๊ย เด็กๆคะ ทุกคนคะ ทุกคน ลูกอมนะคะชูปะจุ๊บค่ะชิ้นละ89 บาทนะคะอันนี้ก็น่ารักนะเป็นของฝันของฝากได้แต่กินแล้วต้องแปรงฟันนะไม่งั้นเดี๋ยวฟันผุ Julie Season Greeting ค่ะนะคะซื้อ2ฟรี1นะคะชิ้นละ140 บาทอันนี้จะเป็นคุกกี้รวมรสนะคะ ทุกคนลูกอมไอ้ไม่ใช่ทุกคนเขาเรียกว่าไข่เซอร์ไพรส์ไข่เซอร์ไพรส์ตัวนี้นะคะ ลูกละเท่าไหร่ก็ไม่รู้ น่าจะประมาณ30 บาทละค่ะนะคะแถมฟรีการ์ด Merry Christmas ค่ะ
ใส่ไปนี้ไง
ใส่ไปในไข่อย่างเงี้ยค่ะเอ้ยน่าซื้อนะใส่ไปในไข่แบบนี้นะคะนี่อย่างนี้นี่แล้วก็ไปมอบให้คนที่เรารักนะคะโอ้โห มี Merry Christmas card ด้วยในไข่นะคะใส่ไข่ลงไปโอ้โหน่ารักน่ารัก โอเค
อันนี้สี
ฟรีฟรีหยิบไปได้เลยโอเค ไปตรงนู้นกันบ้างนะคะ มาด้านนี้เลย โอ้โอนี่อะไรเนี่ย Julie Lemon นะคะ gift box อันนี้นะคะจะเป็น Julie Lemon gift box ค่ะนะคะจะแถมแก้วมินิมอลด้วยนะคะอยู่ที่ชิ้นละ149 บาทค่ะ โอเคค่ะ Imperial Gold ของฝันนะคะมี
อันนี้หมดไปแล้วดูดิ
โอ้ขายดีมากเลยนะคะ
อันนี้หมดไปแล้ว
อันนี้จะเป็นคุกกี้ selection หมดไปแล้วอันนี้จะเป็น Imperial Gold ของฝันนะคะจะแถมแก้วน้ำให้ด้วยชิ้นละ499 บาทค่ะ ของขวัญของฝากเยอะแยะมากเลยนะคะตอนนี้เนี่ยใครกำลังมองหาที่ว่าจะซื้อของขวัญของฝากเทศกาลปีใหม่อะไรยังไงเนี่ยแวะมาได้นะคะเดี๋ยวแม่ผึ้งเช็คราคาให้นี่นะคะ เขาบอกว่า Dadbury Dutch Mill Chocolate นะคะ Dadbury Dutch Mill Chocolate ค่ะซื้อ2ฟรี1นะคะชิ้นละ135 บาทนะคะ135 บาทซื้อ2ฟรี1อันนี้ก็ไม่แพงนะ เดี๋ยวต่อนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น Julie Season Greeting นะคะซื้อ2ฟรี1นะคะชิ้นละ120 บาทจ้า ไปดูข้างในกันไหมปะ เดี๋ยวแม่ผึ้งพาไปดูด้านในต่อนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ มากันเลย โอ้ ถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะซื้อของที่แบบว่า อยู่ได้นานใช้แล้วอยู่ได้เป็นแบบว่าเป็นที่ระลึกอะไรเงี้ยก็จะเป็นชุดเครื่องจานเซรามิกค่ะนะคะอันนี้นะคะชุดละ199 บาทค่ะไม่อยากยกเดี๋ยวเขาแตก <laughs> 199 บาทนะ มามุมนี้กันบ้างค่ะทุกคนด้านนี้นะคะจะเป็นพวกมุมพิเศษค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกของเล็กๆน้อยๆค่ะแต่ก็สามารถซื้อเป็นของขวัญของฝากปีใหม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็น Ritter Sport นะคะจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ มีหลายรสมีหลายรสมากเลยนะคะอันนี้ก็ชิ้นละ75 บาทนะ ชิ้นละ75 บาท แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็น A Touch of Sea Salt เป็นช็อกโกแลตนะคะอันนี้139 บาทเด็กๆน่ารักนะ อันนี้ก็เป็น Hershey Nugget นะคะชิ้นละ49 บาทค่ะอ๋อ2ชิ้นค่ะ2ชิ้น49 บาทนะคะ Hershey Nugget มาด้านนี้เลยค่ะFerrero Rocher นะคะชิ้นละ315 บาทซื้อ2ฟรี1ค่ะจะเป็นแบบนี้ เล็กๆก็น่ารักนะอันเมื่อกี้ใหญ่โตไปก็เลือกแบบนี้ก็ได้ซื้อ2ฟรี1นะคะ315 บาท โอ้โห อันนี้ฮิตเล่นหนึ่งตลอดการ
ขา
<laughs> โทลี่จิ้งจกอะ โทลี่จิ้งจกอะค่ะชิ้นละ34 บาทไม่ใช่หนอนแล้วนะคะตอนนี้เป็นจิ้งจกแล้วนะคะโอ้น่าซื้อให้น้องพาวนะเนี่ย
280
จิ้งจกอะ
เมื่อช็อปครบ
อันนี้หนอน
2,400 บาทขึ้นไป
34 บาทจิ้งจกก็34 บาทเหมือนกันนะคะส่วนอันนี้จะเป็นโคล่าค่ะ โทลี่โคล่านะคะราคาเดียวกัน34 บาทอันนี้จะเป็นยูปี้ค่ะยูปี้พิซซ่าจิ๋ว25 บาทค่ะ เด็กๆอาจจะชอบนะคะ
200 บาท
อันนี้เป็นแบบว่ายูปี้ไส้กรอกเป็นฮอทดอก25 บาท ของเด็กๆเนาะโอเค โอ้โหด้านนี้เลยค่ะสมมุติว่าใครนะคะอยากจะซื้อตุ๊กตาฝากน้องๆนะคะด้านนี้ก็มีตุ๊กตาเขาเรียกว่าตุ๊กตาหมีแฮปปี้นะคะมีทั้งไซส์ M แล้วก็ไซส์อะไรเนี่ยอันนี้ไซส์ M ใช่ไหมไซส์ M 199 บาทค่ะ ไซส์ M 199 บาทนะคะ ตุ๊กตาแล้วอันนี้นะคะทุกคนไซส์ XL ค่ะ599 บาท ไซส์ XL 599 บาทอันนี้ไปจับของขวัญจับฉลากปีใหม่ได้นะคะ599ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย เอาเข้าไปนั่งไป นั่งนะอยู่นี่นะเดี๋ยว มีคนมารับกลับบ้านไปเดี๋ยวเขาก็มาซื้อไปโอเค โอเคเอามาด้านนี้ค่ะเจอแล้ว ต่อเลยค่ะ นี่เลยค่ะอู้ เนสกาแฟโกค่ะ เนสกาแฟโกนะคะ ปกตินะคะ429นะเหลือ329นะคะมีกาแฟแล้วก็มีแถมแก้วด้วยน่าสนใจเหมือนกันนะสำหรับคอกาแฟนะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ได้นะคะ แล้วก็มาด้านนี้เลยค่ะ นี่เอาไหมโอเค S&P ช็อกโกแลต fun cookie ค่ะ S&P ช็อกโกแลต fun cookie ซื้อ1ฟรี1 799 บาทค่ะอันนี้ถังใหญ่นะ คือรวมรสเลยคุกกี้ในนี้รวมรสเลย799 บาทซื้อ1ฟรี1อู้ อันนี้เขาทำออกมา จูลี่ peanut butter ค่ะอันนี้เขาทำออกมาหลายแบบเนาะแต่อันนี้จะเป็นแบบ peanut butter อย่างเดียวนะ ชิ้นละ119 บาทซื้อ1ฟรี1ค่ะ ซื้อ1ฟรี1 119 บาทอันนี้ ไม่เหมือนอันที่เราซื้อไปวันนั้นนะคนละอย่างกันนะ เหรอ โอเคอันนี้นะคะซื้อ2ฟรี1ค่ะเดนมาร์กคุกกี้นะคะเป็นสอดไส้ผลไม้รวมรสนะซื้อ2ฟรี1 378 บาทจ้ะ ได้เป็นถังเลย378 บาทนะ จะมีพวกคุกกี้มาตรงนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งอ้อ S&P Cookie Homemade ค่ะชิ้นละ199 บาท S&P Cookie Homemade น่ารักเนาะ น่าซื้อเนาะ โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจอีกแบบหนึ่งนะคะมีโปรโมชั่นด้วยนะ โปรแรงของฝันลดทันที100 บาทนะคะเมื่อซื้อแบรนด์นะคะกระเช้าชุดของฝันสำเร็จรูปที่ร่วมรายการครบ 1,000 บาทลดให้100เลยนะอันนี้ชุดนี้เท่าไหร่ ชุดนี้เท่าไหร่คะทุกคนอันนี้ชุดนี้645 บาทนะคะก็ประกอบด้วย ซุปไก่5รังนก5นะคะ645 บาทโอเค อู้กล่องน่ารักจังเลยค่ะแลกเกอร์ gift tin นะคะชิ้นละ199 บาทค่ะอันนี้เด็กๆก็น่าจะชอบ แล้วก็ อู้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยพ่อ สไลด์ไลโอบิสกิตนมสอดไส้แยมรสผลไม้นะคะ109 บาทอุ้ยเขาทำกล่องน่ารักนะเนี่ยกล่องมันเป็นแบบนูนขึ้นมาเลยอะ
สามมิตินะ
กล่อง3มิติค่ะนะคะชิ้นละ109 บาทกล่องสวย กล่องสวย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ บัสจินเตโล choc chip พิสต้านะคะ750 กรัมชิ้นละ330 บาทเอ๊ะมันเป็นอะไรอ่ะ เป็นช็อกโกแลตเหรอ
ขนมปังนะ
มีขนมปังข้างในเหรอ
อ่า
อ๋อไม่มั้งไม่ว่ามันเป็นน้ำแล้วเอ้ยมันเป็นเหมือนแยมปะเราเอาไปทาปะ นะคะอันนี้ก็ เขาเรียกว่า อะไรเนี่ยบัส ติเตโลเค้ก choc chip พิสต้าอ๋อมีขนมปังด้วยนะคะ330 บาทมี2รสนะคะ โอ้ โหอันนี้นะคะตาหมีโก gift set ปีใหม่นะคะชิ้นละ219 บาทค่ะ น่ารักดีนะเป็นกระเป๋าถือด้วยแล้วก็มีนมตาหมีอยู่ข้างใน โอ้ตัดสินใจได้แล้วค่ะแม่ผึ้งซื้อช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ดีกว่า ว้าวเอาอะไรนี้ นักสืบหล่อมาก แล้วก็เอาลาย หมีน้อยน่ารัก แล้วก็เอาลายจิตรกรน้อยหมีน้อยจิตรกร โอเค ได้แล้วค่ะ อู้สกอตค่ะสกอตลังนกซีพัทนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะ ชิ้นที่2ลด 50% เลยนะคะ โอเคอันนี้นะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ก็จะเหลือชิ้นละ399 บาทนะคะอันนี้นะคะจะเป็นราคาช่วงโปรโมชั่นปีใหม่นะราคาอาจเปลี่ยนแปลงได้นะคะตามสถานที่นะคะแล้วก็เทศกาลต่างๆนะคะทุกคนนะคะแต่ที่เนี่ยตอนนี้ที่แม่ผึ้งมาช้อปปิ้งแล้วก็มาดูเนี่ยอยู่ที่โลตัสนะคะ จ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย